ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยนะคะ วันนี้แม่หมออ้อยนะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องหินนะคะ หินมงคลนะคะ เสริมโชคลาภนะคะ ให้แก่ผู้สวมใส่นะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับหินเกล็ดมังกรนะคะ หินเกล็ดมังกรก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเกล็ดมังกรอยู่ในหินนะคะ ค่ะ หินเกล็ดมังกรนี้นะคะ เป็นอาเกตอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นผลึกคริสตัลนะคะ ที่มีความเสถียรภาพมาก สร้างความสมดุลทางจิตใจ กายภาพและปัญญา หินเกล็ดมังกรนี้นะคะ มีอำนาจในการประสานหยินหยางให้สมดุล ช่วยให้เกิดความสงบสุข สร้างความเชื่อมั่นกระตุ้นความทรงจำ สร้างสมาธิและความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆ เป็นหินที่ช่วยให้เอาชนะปัญหาและขจัดความทุกข์ สร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป หินมังกรนี้นะคะจะเสริมสร้างความมีชีวิตชีวา และเพิ่มความอ่อนน้อม อ่อนโยนให้แก่ผู้สวมใส่ ปล่อยพลังออกมาช้าๆ แต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันมหาศาลนะคะ หินเกล็ดมังกรจะเพิ่มความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ป้องกันอันตรายและยังสามารถช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้อีกด้วยนะคะ แล้วหินมังกรนี้นะคะ ยังสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจหินมงคลเส้นไหนนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อกันไปนะคะ เพื่อสวมใส่สวยงามนะคะ แถมยังมีพลังของหินนะคะ ช่วยบำบัดให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ รวมทั้งพลังของหินนี้นะคะ ยังแก้ปีชงนะคะ เสริมโชคลาภ อำนาจวาสนานะคะ บารมี เพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนๆนะคะ สามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ค่ะ วันนี้แม่หมออ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาฟังเกี่ยวกับหินเกล็ดมังกรนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อย Channel ด้วยนะคะ และก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แม่หมออ้อยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ